สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการพักคุยครับแน่นอนครับทุกวันอาทิตย์นะครับที่ช่วงเวลาประมาณ 11 โมงก่อนที่จะไปกินอาหารกลางวัน เรามาเจอกันนะครับผ่านทางหน้าจอช่อง 10 TPTV โทรทัศน์รัฐสภาครับวันนี้อยู่กับผมต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นครับอย่าลืมมาดูไลฟ์กันด้วยนะผ่านทางแฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาครับแน่นอนเราเจอกันในรายการพักคุยเราก็ต้องพักเรื่องการเมืองเบาหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชมเพราะว่าเราคุยกับคนการเมืองแต่ว่าเราจะได้มารู้ความคิดที่มาที่ไปไลฟ์สไตล์ชีวิตเขานอกจากการทำงานการเมืองแล้วทำอะไรบ้างวันนี้ผมมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหนุ่มไฟแรงเลยแล้วก็เป็นคนที่คิดหลายๆนโยบายขับเคลื่อนทั้งเศรษฐกิจเรื่องของท้องถิ่นคุยกันนะครับกับทางสสชนินทร์รุ่งธนเกียรติหรือว่าพี่หนุ่มครับสวัสดีครับพี่หนุ่มคร
สวัสัดีคุณต้นครับ
บ ครับขอบคุณครับวันนี้มาคุยกันเนาะพักคุย
ครับ
จากการประชุม
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นคำถามไฮไลท์เลยนะ
นะ
ไม่ประชุมพี่หนุ่มทำอะไรบ้างถ้าไม่ประชุมในสภา
ครับ ก็หลักๆนอกเหนือจากงานสภามันก็จะมีงานพรรคหรือว่างานการเมืองที่เราขับเคลื่อนนอกสภาเนาะแต่ถ้านอกเหนือตัวนั้นไปเลยก็พยายามจะให้เวลากับครอบครัวมากที่สุดครับ
ครับ อืม อืม
อาจจะเรียกว่าเขาเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนเนาะเราเริ่มมีภรรยามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามใช้เวลาที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยให้เวลากับลูกให้เวลากับภรรยา
ครับ หลายคนบอกว่าพอทำงานการเมืองอะแน่นอนตัวแทนประชาชนเนาะตัวแทนปวงชนโอ้โหเวลาชีวิตท่าน
ครับ
100% ประชาชนเบอร์หนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเวลาชีวิตของเรามันก็จะน้อยลงไป
ใช่
พี่หนุ่มบริหารจัดการเวลาตรงนี้ยังไงบ้างอะ
คือโดยปกติอะครับหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราพยายามอย่างน้อยๆต้องมีสักหนึ่งวันอาจจะเป็นวันเสาร์บ้างหรือวันอาทิตย์บ้างที่เราอยู่กับครอบครัวทั้งวันก็คือวันเนี้ย เป็นไปได้เราจะ turn off เรื่องงานอาจจะไม่ได้มีประชุมไม่ได้มีว่าต้องคอยตอบไลน์อะไรตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็จะได้มีโอกาสแบบอ่ะพาลูกไปที่นู่นที่นี่หรือว่าไปกินข้าวไปอะไรด้วยกันบ้างแต่ส่วนวันอื่นๆเนี่ยครับ หลักๆเราก็ต้อง standby สำหรับเรื่องงานหลายๆอย่างเหมือนกันบางทีเราอยู่กับที่บ้านเราอยู่กับลูกอะไรเงี้ยครับบางทีโทรศัพท์เข้าหรือว่ามีไลน์มีอะไรฉุกเฉินเราก็ต้องออกไปเพื่อทำงานเหมือนกัน
อืมฮึ โอ้โห
ก็เนี่ยก็พยายามจะพยายามเหลือไว้อย่างน้อยๆได้สักอาทิตย์ละวันอ่ะ
เหมือนมันต้อง manage ให้ได้นะเพราะว่าชีวิตครอบครัวก็หมายคนเราก็สำคัญนะ
ใช่ ครับ
เรื่องของตัวแทนประชาชนก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ
วันวันหนึ่งเนี่ยเอา กินพักผ่อน
อืม
ออกกำลังกายดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างถ้าแบ่งสัดส่วนเวลา
เป็นคน work life balance แล้วก็เป็นคนบริหารจัดการค่อนข้างดีแล้วกันคือผมเชื่อว่าตั้งแต่เด็กจนถึงโตอะครับคนที่รู้จักกันก็จะรู้ว่าเราใช้เวลาน้อยกว่าในการทำสิ่งที่คนอื่นเขาใช้เวลาเยอะหน่อยดังนั้นน่ะ
อ่า ว้าว ครับ
เราอาจจะเป็นคนทำงานเยอะก็จริงนะครับแต่ผมก็สามารถทำงานให้อยู่ในกรอบเวลาปกติได้อะไม่ได้ว่าต้องมาทำหามรุ่งหามค่ำหรือว่า
อือฮึ อืม
ช่วงเย็นช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็ยังพอมีเวลาไปให้ครอบครัวให้อะไรได้บ้างหรือบางทีเราก็เลือกที่จะตื่นเช้ามาออกกำลังกายมาอะไรก่อนบ้างอาจจะต้องบริหารจัดการอย่างนั้นเอาอะครับแต่ด้วยความที่เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ด้วย
ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
เราไม่ได้มี routine ที่มันชัดเจน
อ่า
ดังนั้นมันก็ต้อง flexible ในแต่ละสัปดาห์ไปว่าอ่ะเฮ้ยตรงนี้เวลาเหลือไปทำนู้นดีกว่าอันนี้เวลาเหลืออ่ะจะอยู่กับที่บ้านหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า มันยังพอ manage ไหมผมขอ trick นิดนึง
อืม
ว่าถ้าเราจะ balance ชีวิตเนี่ย
อืม
คนเรา 24 ชั่วโมงเท่ากัน
ครับ
แบ่งยังไงครับพี่หนุ่มฮะ trick
อื
ฝากถึงคุณผู้ชมเนี่ยเผื่อคนไหนบอกโอ้ยังจัดการชีวิตตัวเองแบบมันมารุมมาตุ้มอยู่เลยตอนเนี้ย
ม เออผมไม่เคยแบ่งเป็นเวลาเลยนะว่าอะไรกี่ชั่วโมงอะไรกี่ชั่วโมงแต่ผมอะเป็นคนทำปฏิทินตัวเองละเอียดก็คือในโทรศัพท์ผมจะมีแอป
อ่าฮะ ครับ อ่า โอ้ ฮะ
Calendar ของผมอะนะครับแล้วผมก็จะใส่ทุกสล็อตของผมอะว่าแบบอ่ะ9
ครับ
โมงทำอันนี้10 โมงทำอันนี้เที่ยงต้องทำนี้ละบ่ายโมงทำนี้ละแล้วเราก็จะพยายาม ทุก ก่อนจะวันรุ่งขึ้นอะกลางคืนอะผมก็จะมานั่งไล่ดูแล้วว่าวันนี้ผมจะต้องเจออะไรบ้างซึ่งเราก็จะทุกครั้งที่เราจะใส่อะไรเข้าไปใหม่อะเราก็จะคอยดูว่าแบบเอ้ยมันแน่นไปไหมมันมีเวลาเหลือพอจะใส่อะไรบ้างไหม
ครับ
และเวลาส่วนตัวก็ใส่ลงไปในตารางนะครับ
ก็คือรวมทั้งหมด
ใช่คือเราบางคนเขาจะใส่เฉพาะงาน
อ่า
ในปฏิทินจนสุดท้ายแล้วอะเราใส่ปฏิทินจนเราไม่เหลือเวลาส่วนตัวเออดังนั้นอะถ้าจะถามเป็นทริคผมว่าผมก็คือใส่เวลาส่วนตัวลงไปในปฏิทินด้วยว่าอ่ะผมอาจจะต้องมีเวลาออกกำลังกายทีละ2
ครับ
วันอาทิตย์นี้ผมวางไว้วันนี้กับวันนี้อ่ะถ้าผมจะมีงานที่จะมาแทนสล็อตนั้นอะผมก็ต้องหาวิธี
แสดงมันโยกต้องโยกให้ได้
ย้ายสล็อตนี้ อ่ะไม่ใช่ว่าลบมันไปเลย
อ่า
เราต้องหาวิธีการจัดสรรเวลาตลอด
ครับ
ดังนั้นเราผมก็จะมีปฏิทินแยกสีของผมอะออกกำลังกายเป็นสีหนึ่งครอบครัวเป็นสีหนึ่งงานเป็นสีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห อ่า ครับ อืมฮึ
งานทั้งเป็นงานพื้นที่ทั้งงานสภาก็คนละสีกันอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามจัดทุกอย่างให้มันอยู่ให้ได้
มันว้าวนะสำหรับผมอะ
อะไร
เพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย บางอย่างใช้ว่าติดพันกับงานอยู่แล้วมันอาจจะทำให้ไลฟ์สไตล์หรือบางอย่างในชีวิตเราเนี่ยอาจจะต้องถูกพับไปแต่ wording ที่พี่หนุ่มบอกเมื่อสักครู่น่าสนใจครับคือเราต้องโยกมันแทน
อืม อืม อืม
ไม่ได้หมายความว่าอย่างหนึ่งมาแทนแล้วอย่างหนึ่งจะต้องหายไป
เออจะไม่ค่อยลบทิ้งแต่ต้องจัดสรรใหม่เออต้องเปลี่ยนเวลาอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม ครับครับ
แล้วก็เป็นคนอยู่ในกรอบเวลาคือ เวลาจะนัดหรือเวลาจะคุยกันนะจะถามตลอดว่าใช้เวลาเท่าไหร่
อืมเพื่อฟลิกเวลาบริหารจัดการอ่า
แล้ว เราจะ fix เวลาแล้วเราก็จะรู้ว่าวัตถุประสงค์ของการคุยกันรอบเนี้ยหรือมาทำงานอันเนี้ยประชุมรอบเนี้ยคืออะไร
อืม
เราก็จะคุยตั้งแต่แรกว่าอ่ะเราจะต้องตอบเรื่องนี้ให้ได้เราต้องแก้เรื่องนี้ให้ได้ภายในระยะเวลาเท่าเนี้ย
ครับ
ดังนั้นเราก็จะไม่ใช่เหมือนแบบคุยกันไปจนชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ย
อืมไม่ได้อะไรเลย มันมีไหมที่แบบว่าถ้าถึงเกสนั้นจริงๆแล้วแบบมันต้องไปต่อแล้วเราจะแบบก็ต้องคราวต่อไป
อืม ก็อาจจะต้องคราวต่อไปหรือเดี๋ยวขอคิวขอเคลียร์ขอแป๊บหนึ่งขอเคลียร์คิวก่อน
ลงคิวใหม่ อ๋อ อ่า
แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องโทรไปโยกอันนู้นโยกอันนี้เพื่อ
เฮ้ยอันนี้ดีนะ
ขยายเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ดีเพราะอย่างน้อยจะได้เห็นว่า ชีวิตเราเนี่ยมัน ผมใช้ว่าเป๊ะได้ไหม
เอาเป็นคนเป็นระบบแล้วกัน
เออเป็นระบบนะเป็นระบบ
ครับ
วันหนึ่งออกกำลังกายไลฟ์สไตล์เป็นยังไงบ้างฮะอ่ะเอาเรื่องออกกำลังกายก่อนก่อนไปเรื่องของอาหารการกินต่างๆชอบออกกำลังกายแนวไหน
คือผมก็มีช่วงที่สมัยเรียนก็คือจะออกกำลังกายตลอดแต่
ฮะ
จะเป็นเหมือนเข้ายิมมากกว่าไม่ได้แบบ
เข้ายิมอ๋อ
ไปเตะฟุตบอลไม่ได้ไปเล่นกีฬาเป็นกลุ่ม
ก็คือเข้ายิมเลยอาจจะมี weight training cardio อะไรอย่างนี้ผสมกันไปเนาะ
ใช่ เพราะว่าเราจะบริหารเวลาตัวเองได้ดีที่สุดเมื่อเราไม่มี
ครับ อือฮึ
factor คนอื่น
<laughs> แล้วเพื่อนเยอะ
อ่ะ ดังนั้นเราก็ใช้วิธีว่าออกกำลังกายของเราเองเนี่ย
เออ ครับ
ครับพอมาช่วงทำงานก็เริ่มเป็นการออกกำลังกายในบ้าน
อื
เริ่ม
ม
มามีคลิป YouTube มี
อ่า
weight training มี cardio อะไรในบ้าน
ครับ อือฮึ
พอมาช่วงแต่งงานเนี่ยหลังจากแต่งงานหลังจากมีลูกอ่ะผมหายจากการออกกำลังกายไปเลยประมาณ3ปี
ครับ
ผมเพิ่งเนี่ย ต้นปีที่ผ่านมาเพิ่งกลับมาสร้าง routine ตัวเองใหม่ว่าไม่ได้แล้วมันน้ำหนักมันเริ่มเยอะแล้วมันเริ่มพุงออกแล้วมัน
อ๋อ อ่า <laughs>
เอา ออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้ง
ครับ
แล้วก็เริ่มวางตารางตัวเองว่าทุกอาทิตย์สองครั้งสองครั้งสองครั้งเลย
อืม อืม อ่าอย่างเรื่อง ออกกำลังกายไปแล้วมันต้องคู่กับการกินด้วยไหม
ด้วย
เพราะว่ามันสำคัญนะเรื่องของสุขภาพการกินส่วนใหญ่ชอบอาหารแนวไหนประเภทไหนครับพี่หนุ่ม
อืม เออแต่ผมเป็นคนไม่กินจุกจิกไม่กินขนม
อ่า ก็คือกินมื้อสำคัญหลัก
ใช่และมื้อสำคัญผมอะปกติผมเป็นคนไม่กินเช้าผมก็เลยจะเหลือเที่ยงกับเย็นหมายถึงว่าวันละสองมื้อแต่เป็นคนติดกาแฟดังนั้นทุกเช้าผมจะต้องกินกาแฟก็
ๆอ่าเหลือสองมื้อละ อ่า เฮ้ยแต่กาแฟโอเคนะพี่
ใช่และผมไปกินอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลเลย
ช่วยลดน้ำหนักไปในตัวนะ โอเค
ดังนั้น no calorie
ดีดีเลยดีเลย
อ่า ดังนั้นก็คือเช้าผมไม่มีแคลอรี่ผมกินกาแฟอย่างเดียวแล้วก็มากินเที่ยงแล้วก็กินกาแฟตอนบ่ายแล้วก็ไปตอนเย็น
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นก็ค่อนข้างคุมได้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องไม่ออกกำลังกายอะ
อือฮึ
ผมว่าก็ไม่ได้มีปัญหา
เหมือนเราคุมการกินไปในตัว
ใช่ใช่ใช่
ประเภทกินส่วนใหญ่เป็นแบบว่าตุ๋น
แต่จริงกินทุกอย่าง
นึ่ง ทุกอย่างเลยใช่ไหม
กินได้หมดก็คือยิ่งถ้าอยู่กับเพื่อนก็คือแล้วแต่เลยอ่ะคือใครไปกินอะไรกินได้ไม่ได้เป็นคนเลือกอาหาร
อ๋อ อืม
แต่อาจจะไม่ใช่คนกินรสจัด
อ๋อเป็นคนรสชาติแบบกลางๆใช่ไหม
ถ้าเลือกกินเองอ่ะผมกินไม่ปรุง
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวผมไม่เคยปรุงคือก๋วยเตี๋ยวมาแบบไหนกินแบบนั้นข้าวต้มแบบนั้นไหน
อ๋อ แอบบอกพี่หนูเหมือนกันผมก็ไม่ปรุงเพราะบางที
ใช่ไหม
บางทีบางร้านก็เค็มมาแล้วนะ <laughs> บางร้านก็หวานมาแล้วนะ
ใช่ ถึงแม้เค็มก็ทนกินเค็มอย่างนั้นแหละไม่ปรุงต่อไม่เพราะรู้สึกว่าแล้วจริงๆมันก็อาจจะดีกับสุขภาพด้วยมั้งไม่หนักหวานไม่หนักเค็มไม่หนักอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่ อืม ครับอืม
ครับ
เหมือนมัน balance กันได้เป็นคนไม่ปรุงเพราะฉะนั้น เมนูทุกเมนูเราก็จะไม่ปรุงอ่ะ
อืม
การพักผ่อนล่ะเหนื่อยนะเป็นตัวแทนประชาชนไหนจะชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวนู่นนี่นั่นวันหนึ่งพักผ่อนเยอะไหมอะหรือว่ายังไงอะ
ครับ อืม เวลาที่มันเป็นเวลาพักผ่อนส่วนตัวจริงๆของผมอะคือเวลาดูทีวีก่อนนอน แล้วก็เวลานอนเนาะเวลานอนจริงๆก็6 ถึง 7 ชั่วโมงต่อวันนะครับอันนั้นก็โอเคแล้วเที่ยงคืน6
อ่ะยังโอเค ยังโอเค
โมงเช้าเที่ยงคืน7 โมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วก็ช่วงเนี่ย4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่ะจะค่อนข้างเป็นเวลาของตัวเองละที่ อยากจะดูอยากจะเสพสื่ออะไรที่เราชอบและมันก็คือการพักผ่อนของเราอ่ะคือบางทีการพักผ่อนของเราคือการดูข่าวนะ
อืม อืม อืม
ซึ่งมันก็ถามว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเครียดอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่า ก็มันเราก็ไม่ได้เครียดกับมันอ่ะ
มันก็จะได้ทันใช่ไหม ทันสังคม
เออเราก็แค่เออดูติดตามข่าวสารอะไรอย่างนั้นนะครับหรืออาจจะดู
ไปถึงไหนแล้วใช่ไหม อ่าฮะ ครับ
ดูซีรีส์ดู หนังบ้างดูรายการทีวีอะไรเงี้ยครับก็จะมีแบบพวก
อืม ครับ
Netflix Disney Plus อะไรของตัวเองอยู่ในทีวีดูก่อนนอนตอนสองตอนนอนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม โอเคอ่ะอันนี้เราเห็นไลฟ์สไตล์เลยนะครับคุณผู้ชมครับขอย้อนกลับไปวัยเรียนนิดนึง
อืม
เริ่มต้นเลยต้องบอกว่านี่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง
ครับ
สถาปัตย์นะ
ครับ
อะไรทำให้เราไปสนใจสถาปัตย์เสน่ห์มันอยู่ตรงไหนครับพี่หนุ่มอ่ะ
เอาตรงๆจับพลัดจับผลู
ใช้คำว่าจับพลัดจับผลูเลยเหรอ
คือ คือผมอะผมเป็นคนไม่วางแผนชีวิตตัวเองยาวๆดังนั้นน่ะมันก็คือเราก็เรียนมัธยมอะครับ
ยังไงอ่ะ อ่าฮะ ครับ อือฮึ
เราเรียนมัธยมเราเรียนวิทย์คณิตเพราะว่าคะแนนเราถึง
อืม อ่าฮะ
อ่ะแล้วจังหวะที่เราเรียนวิทย์คณิตเราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเราจะเข้ามหาลัยอะไร
อ่า
เป็นคนสนใจเรื่องงานออกแบบเป็นคนสนใจศิลปะตอนมัธยมปลายก็ทำพวกแบบออกแบบสแตนเชียร์ทำอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเรียนวิทย์เราเป็นคนมีระบบเรามี
ครับ อืมอืม
logic
ครับ
เราอยากจะทำอะไรที่มันได้ใช้ทั้งฝั่งครีเอทีฟแล้วก็ฝั่งที่ใช้เหตุผล
อ่าฮะ
เราก็เลย ศึกษาของเราไปเรื่อยๆว่าไป explore ว่ามันมี option ไหนบ้างซึ่งมันก็มาตกล่องปล่องชิ้นเอากับสถาปนิกนี่แหละว่าแบบเอ๊ะสถาปัตย์ก็ดูน่าจะเหมาะกับเรา
ครับ อืมอืม
โดยที่ ก็ไม่ได้มี option อื่นเพราะว่ามันเหมือนมีทางเลือกเดียวที่มันดูได้ใช้ทั้งสองศาสตร์เนี้ย
ครับ คือแก๊ปมันได้อะตามที่เราแบบมันเป็นตัวเราด้วยเนาะ
อืม มันดูใกล้เคียงกับสิ่งที่เราอยากได้
อ่า ครับ
โดยที่เราอาจจะยังไม่ได้คุ้นกับการทำอาชีพนี้นะครับ แต่เราแค่รู้สึกว่าเออด้วย
อืม
character ของมันน่าจะเหมาะกับเรา การเรียนมันน่าจะเราน่าจะทำได้ดีอ่ะเราก็เลย ตอนนั้นยังเป็น admission นะ admission เข้าไปแล้วก็
ครับ
เรียนมาตลอด5ปีอะครับก็เป็นเรียนสถาปัตย์แบบไม่ได้ suffer อ่ะเออคือเรารู้สึกว่ามันก็ตรงกับจริตเรามันก็เลยถือว่าเราทำสิ่งนั้นได้ดีมั้ง
อืม ครับ ผมมองว่าสถาปัตย์
อืม
เป็นงาน art ที่ไม่ได้ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวเนาะบางทีมันต้องมองหลักวิทยาศาสตร์ด้วยความเหมาะสมออกแบบ
อืม อืม
area เป็นยังไงต้องใช้อุปกรณ์ยังไงอะไรเงี้ยนะซึ่งถ้ามองเสน่ห์ของอาชีพสถาปัตย์พี่หนุ่มมองว่ามันคืออะไร
ผมว่ามันคือการที่ มันเหมือนหยินกับหยางอะคือคนบางประเภทก็จะใช้อารมณ์เยอะคนบางประเภทก็จะใช้เหตุผลจน
อ่าฮะ อ่า ครับ
ขาดซึ่งอารมณ์อะไรเงี้ยแต่ศิลปะมันคือตรงกลางที่
อือฮึ
เรายังมีพื้นที่ไว้สำหรับรสนิยมความชอบจริตบางอย่างแต่เราก็มีเหตุผล
ครับ อ่า
support รองรับ สิ่งอื่นๆของมันอะไรเงี้ยดังนั้นมันก็เหมือนเป็นส่วนผสมที่พอดีแล้วกันครับระหว่างการใช้สมองซีกซ้ายกับซีกขวาการใช้เหตุผลกับการใช้อารมณ์
อ่า
ผมเป็นสถาปนิกที่ไม่ทะเลาะกับหมอซินแส ใช่ไหมเพราะว่าถ้าวันที่เราเป็นสถาปนิกที่ใช้อารมณ์มากเกินไป
เออเออ เออ ครับ อืมฮึ
เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่เห็นด้วยกับอารมณ์ของสินแสที่ไม่มีเหตุผล
ครับ บางทีเขามาทักนู่นทักนี่เราใช่ไหมเออ
ใช่หรือถ้าเราใช้เหตุผลมากเกินไปเราก็จะมีปัญหากับสินแสเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ make sense อะสิ่งที่เขาพูดมันไม่
อืมอืมฮึอืมฮึ
make sense แต่ผมค่อนข้าง compromise ผมพยายามจะหาเหตุผลให้เขาได้ผมพยายามจะ หาที่มาที่ไปแล้วก็เชื่อมโยงมันได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ผมนึกคำเดียวคำว่าลงตัว
อืม
เพราะมันมา balance ก็ได้อะคือมันกลางๆจริงๆอะแล้วมันลงตัวจริงๆอะคุณผู้ชม
อืม อืม
ได้เอาไปต่อยอดอะไรไหมพอเราจบมาก่อนที่จะเข้ามาสู่เส้นทางการเมือง
ครับจริงๆผมก็เปลี่ยนอยู่หลายรอบนะถ้าพูดตรงๆก็คือ
อ่า ครับ
ผมเรียนสถาปัตย์ สถาปัตย์ผมเรียน5ปีเนาะ
ครับ
ปีตั้งแต่ปีที่5ยังเรียนไม่จบเนี่ยผมเปิดออฟฟิศสถาปนิกกับเพื่อนแล้วก็ทำงานออฟฟิศสถาปนิกอยู่2ปีหลังจาก
ฮะ
เป็นสถาปนิกอยู่ประมาณ2ปีอ่ะก็ไปต่อโทอสังหาริมทรัพย์
อืมฮึ
เพราะเรารู้สึกว่า เราชอบแหละเราชอบงานออกแบบเราชอบสถาปัตย์แหละแต่เราด้วยพื้นฐานเราอยากทำธุรกิจ
ครับ
ยังไม่ได้พูดถึงการเมืองเลยนะตอนนั้นเราอยากทำธุรกิจเราก็เลยรู้สึกว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานออกแบบเนี่ยเราก็เลยมองถึงอสังหาริมทรัพย์
อ่าฮะอ่าฮะ อสังหา
แล้วก็ได้ไปต่อโทอสังหาริมทรัพย์แล้วก็
ครับ
ออกมาทำพวกเนี่ย firm ใหญ่ๆครับทำปรึกษาทำแสนสิริทำอะไรเงี้ยครับ
ฮะโอ้
แล้วก็ หลังจากนั้นอะถึงจะได้เข้ามาสู่การเมืองซึ่งมันก็
ฮะ
ถามว่าเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาใช้กับงานการเมืองแค่ไหน
เออเออเอามาใช้บ้างไหมขนาดไหนอะ
ผมว่ามันเป็น soft skill คือมันไม่ใช่ว่าผม เอาการออกแบบมาใช้กับการเมืองแต่
อืม
คือสถาปัตย์มันสอนให้ผม คิดอย่างเป็นระบบ
ครับ
แล้วก็ทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าหรือของคนอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราไปทำงานบ้านออกแบบบ้านให้ใครเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
first session ที่เจอกันมันคือการคุยว่าเขาอยากได้อะไร
อืมความต้องการความต้องการ
ความต้องการของเขาคืออะไรและเราไม่ได้เอาความต้องการของเรายัดเยียดให้เขาแต่เราอยากเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร
อือฮึ ครับ
แล้วบางทีเขาก็ไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เขาต้องการได้
อ่า
แต่เราก็ต้องสกัดออกมาให้ได้ว่า จริงๆเขาคงอยากได้อย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมแล้วเรามีหน้าที่ทำรูปธรรมไปเสนอเขาว่าถ้าเป็นแบบนี้
อือฮึ อืม ให้ช้อยเขาได้เลือก
จะตอบโจทย์ความต้องการคุณไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าสิ่งเหล่านี้มันตรงจริตกันกับการทำงานการเมืองของผม
อ้อ อืมอืมอืม
คือผมค่อนข้างเป็นคนฟังคนเยอะคุยกับคนเยอะแล้วก็ถ้าคนเคยทำงานด้วยกันในกรรมาธิการอะไรต่างๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยมีธงแต่ผมจะพยายามฟังว่า
ครับ ฮะ
เหตุผลมันคืออะไรใครคิดอะไรความต้องการของใครคืออะไร
อ๋อ คือซาวเสียงให้หมดก่อน
ใช่
แล้วถ้าเจอปัญหาค่อยเสนอช้อยเขา
ใช่แล้วเราก็ลองใช้ประสบการณ์ที่เรามีความคิดสร้างสรรค์ของเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับพยายามประดิษฐ์
ครับ
ทางออก
อืม
บางอย่างว่าแบบเอ้ย ถ้าคนนี้ว่าอย่างนี้คนนั้นว่าอย่างนี้ทำแบบนี้ไหมล่ะมันน่าจะตอบโจทย์คนนี้แบบนี้ตอบโจทย์คนนั้นแบบนั้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันผมว่ามันเป็นวิธีคิดแบบสถาปนิก
พี่หนุ่มมันยากนะการที่แบบ แล้วมันไม่ใช่คนสองคนอ่ะงานการเมืองมันแบบ
อืม
คนแบบทั้งประเทศอ่ะหรือคนที่เขาแบบสนใจเรื่องเนี้ยแล้วเราจะต้องแบบมันไม่รู้กี่เสียงไม่รู้กี่ความเห็นแต่เราจะต้อง
ใช่ ใช่คุณแต่คุณ แต่คุณต้องลองจินตนาการเหมือนทำบ้านให้คนหนึ่งอ่ะพ่อต้องการอย่างหนึ่งแม่อยากได้อย่างหนึ่งลูกอยากได้อย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า ครับ คือนานาจิตตังมากเลยอ่ะหลายความเห็นมากเลยอ่ะ
ใช่ เออบางคนก็ชอบคนละสไตล์กันด้วยซ้ำเราก็ต้องหาตรงกลางให้ได้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยคุณพอลดของคุณหน่อยได้ไหมคนนี้เขาจะได้รับได้
อ่า ครับ โอ้ ผมว่ามันยากนะ
นี่แหละแต่อันเนี้ยมันคือการทำงานในสภาจริงๆ
<laughs> อืมอืม
คือถ้าพรรคการเมืองแต่ละพรรคหรือว่าคนแต่ละคนอ่ะไปสุดทางของตัวเองโดยที่ไม่ฟังกันและกันอ่ะ
ครับ
เราจะไม่สามารถได้ทางออกให้ประเทศเราก็จะทุกคนก็จะยืนอยู่ที่อีโก้ของตัวเองแล้วสุดท้ายมันจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย
อืม อืม
แต่ถ้าเราแบบเอ้ยเราเข้าใจสิ่งที่คุณว่าแต่คุณลองมองมุมนี้ด้วยสิถ้างั้นน่ะตรงนี้ได้ไหมตรงนั้นยังพอได้แต่ตรงนี้เขาได้ด้วยหรืออะไรเงี้ยครับมันก็พอจะไปต่อได้
อืม ครับปกติอย่างที่ย้อนไปนิดนึงนะการใช้ชีวิตประจำวันเวลาพักผ่อนเนี่ย ฟังเพลงหรือว่าดู
อืม
Netflix อะ
อืม
แนวไหนประมาณไหน
ผมเป็นคนดูหนังเป็นคนดูหนังเยอะแล้วก็หลังๆก็ดูซีรีส์เยอะนะครับเพราะว่าหนังมัน2
อ่า ครับ อ่าฮะ
ชั่วโมงซีรีส์มันแค่ 45 นาทีชั่วโมงหนึ่ง
อ่า ครับ
เป็นคนดู อะไรที่มันหนักๆเออ
dark เหรอ
ไม่ทั้ง dark ด้วยแล้วก็ลึก
อ่า อ่า
แบบพวกบทที่ตัวละคร พูดเยอะๆอะ
อ๋ออาจจะซับซ้อนชอบคิดแบบวิเคราะห์
ใช่ ชอบทำความเข้าใจคนความเข้าใจตัวละคร
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ดังนั้นผมจะชอบเรื่องที่คนมันพูดเยอะๆเพราะผมอยากฟังว่าเขาพูดเพราะอะไรเขาคิดอะไร
อ่า อืม
เรื่องที่มันมีคอนฟ lict กันมีคนที่คิดเห็นแตกต่างกัน
อืม
อะไรเงี้ยครับและถ้าไปบันเทิงเลยนะผมจะชอบดูเรียลิตี้โชว์
อ่า
ชอบดูวาไรตี้โชว์ที่เป็นเรียลิตี้โชว์
มันได้เห็นความเป็นคนใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะเห็นชั้นเชิงของแต่ละคนว่า
ว้าว
คนนี้มี character แบบนี้คนนั้นแบบนี้คนนี้ เสนอความคิดแบบนี้หรือคนนี้วางแผนซ้อนแผนกันแบบนี้อะไรเงี้ยเออชอบคิดอะไรแบบนั้น
อืม อืม พี่หนุ่มถามตรงมีคนเคยชมพี่ไหมว่าพี่เป็นคนลุ่มลึกแล้วก็ละเอียด เนี่ยผมนั่งคุยพี่
ไม่เคยได้ยินคำนี้
ไม่แต่ผมนั่งคุยพี่ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่ละเอียดอะแล้วก็รอบคอบมากเวลาจะแบบดูหรือคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีคนพูด เชิงชมนะแต่ใช้คำว่าผมเป็นคนน่ากลัว
อ่าเชิญเชิญ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมเก็บรายละเอียด
อ่า
เออคือบางทีมันอยู่ด้วยกันน่ะบางทีผมไม่ได้คุยด้วยนะแต่ผ
อืม ดู
มรับทราบว่าใครคิดอะไรอะไรเงี้ยเพราะมันเกิดจากการที่เราสังเกตพฤติกรรมเขาสังเกตปฏิกิริยาเขาอะไรเงี้ยแล้วเราจะสามารถพูดแทนเขาได้ว่าแบบ
อืมอืม
ผมว่าจริงๆคนเนี้ยเขาหมายถึงอย่างเงี้ยคือเหมือนเราไปเจรจาแทนเขากับอีกคนหนึ่งแทนเพราะว่าเราสื่อสารความคิดเขาได้ดีกว่าตัวเขาเองหรืออะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นอ่ะบางคนเขาก็เลยบอกว่ามันดูเป็นคนดูน่ากลัว
เลยดูแบบน่ากลัวใช่ไหมแต่จริงๆก็
เออ
feel แบบรู้เขารู้เราแหละเออเนาะ
ใช่ ครับ
อ่ะไหนๆมาพักคุยทั้งทีมาจ้ะ เรามี signature เนาะอ่ะไม่ตะโกนถามกันก็เป็นซองคำถามอะมาเรามีสาวสวย
ตายแล้ว
<laughs> อ่ะคำถามนี้คิดสดๆใหม่ๆเมื่อสักครู่เลยนะทีมงานมีซองด้วยกัน4ซองครับพี่หนุ่มคุณผู้ชมครับมีซองสีน้ำตาลสีชมพูสีม่วงสีเขียวอ่ะสี่ซองนี้อ่ะพี่หนุ่มเลือกมาหนึ่งสีเลยครับหยิบมาเลยครับนี่
ครับ ผมเป็นคนชอบสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลครับถ้างั้นสีน้ำตาลครับ
น้ำตาล อ่ะสีน้ำตาลโอเคอ่ะพี่หนุ่มแกะเลยดูซิคำถามว่าไง ถามไม่ดีโทษน้องกายนะ <laughs> โทษน้องกายสาวสวยมาส่งซองให้เราเมื่อครู่นี้นะฮะ ลองดูลองดูครับผมก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมผมไม่รู้เลยนะว่าทีมงานส่งคำถามอะไรมาให้คำถามคืออะไรครับพี่หนุ่มฮะ
คำถามคือถ้าไม่เลือกเล่นการเมืองตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
อ่า อ่า
นะครับ
อ่า
ให้ดูให้ดู
อ่าโอเค ถ้าไม่เล่นการเมืองตอนนี้ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ครับพี่ถ้าไม่อยู่ในวงการเมือง
คืออย่างที่บอกคุณต้นคือผมไม่ได้คิดจะเข้าการเมืองเลย
ฮะ ครับ
ดังนั้นถ้าถามว่าทำอะไรอยู่ก็คงทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ก็คือทำงานอสังหาเนาะ
อื ม
ทำ ทั้งยังทำสถาปนิกแล้วก็ทำอสังหาจริงๆก็
ครับ
passion ตัวเองก็ยังอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ระหว่างที่ทำงานการเมืองเองผมก็ยังทำงานพวกนี้อยู่บ้าง
อืม
เช่นบ้านตัวเองผมก็ยังออกแบบอยู่ทำบ้านของตัวเองเนี่ยครับหรือแม้ว่ามาถึงงานการเมืองแล้วอะ
ครับ ครับ
เราก็ยังมี ความต้องการที่อยากจะกลับไปแก้กฎหมายที่ช่วยเหลือ วิชาชีพเหล่านี้
กลุ่มคนเหล่านี้ใช่ไหมเออ
ที่เราเคยใกล้ชิดหรือเราเคยเข้าใจการทำงานของเขา
อืม อืม
อยากจะไปดูเรื่องพรบจัดสรรที่ดินอยากไปดูเรื่องพรบโรงแรมพรบอาคารชุดหรืออะไรเงี้ยครับ
โอ้ โอ้โห
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นกฎหมายที่เราใช้สมัยเราทำงาน
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคอะไรของมันอยู่
อืม
เรามีคนรอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลยอะที่เขาพร้อมจะให้ข้อมูลแล้วก็มีปัญหากับการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็รู้สึกว่าพอเราได้มาอยู่ในสภาเราก็อยากจะผลักดันเรื่องเหล่านี้แทนคนรอบๆตัวเราที่เขาไม่มีโอกาสได้เข้ามา
อืม
ก็ถ้าถามว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เราก็คงทำแบบที่พวกเขาทำกันอยู่แล้วก็คง
ครับ
suffer กับปัญหาที่พวกเขาเจอเหมือนที่เราเคยเจออะไรเงี้ยครับ
พี่หนุ่ม passion สำหรับสนามการเมืองเคยมองว่าเราจะสักกี่ปีหรือเราจะเกษียณตัวเองจากสนามนี้แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตอะไรยังไงคือมองอนาคตยังไงบ้างครับพี่
ครับ พูดตรงๆเลยนะผม
อืม
หนึ่งคือผมไม่เคยคิดจะเข้าการเมือง
อ่า
สองคือผมอ่ะไม่ได้มองว่าการเมืองเป็นแค่งานอดิเรก
ครับ
ผมมองการเมืองเป็นอาชีพ
อืม
และผมก็เคยนั่งคิดกับตัวเองว่าถ้าวันดีคืนดีผมไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วอะไม่ได้เป็นสสไม่ได้อยู่ในรัฐบาลไม่อยู่อะไรทั้งสิ้นอะ
อ่า ครับ
ผมจะกลับไปทำงานเอกชนต่อได้ยังไง
อืม
เพราะว่าเหมือนคือผมไม่ได้มีธุรกิจของตัวเองนะครับอย่างที่ผมบอกผมอยู่ในบริษัทเอกชนหลายๆที่นั่นหมายความว่าประสบการณ์การทำงานอะผมจะหายไป
ฮะ ครับ
ตลอดเวลาที่ผมอยู่การเมือง
อ่า
เช่นสมมติผมอยู่หนึ่งสมัย4ปีเนี่ยผมหายไปแล้ว
ครับ หายไปแล้วอืม
ผมอายุ37 38ตอนนั้นเทียบกันกับเด็กจบใหม่27 28อ่ะ ผมก็จะกลายเป็นคนแก่ที่ประสบการณ์น้อยกว่าเขาอ่ะ
ถ้าเทียบกับเวเดิมนะแบบ feel เอกชน
ใช่
feel อะไรเงี้ยเนาะอ่า
ใช่เพราะว่าเขาเอกชนเขาก็ทำงานต่อเนื่องแต่ผมกระโดดมาทำงานการเมือง
อ่าอ่าอ่า ครับ
ดังนั้นถามว่า ผมมองตัวเองกับว่าจะอยู่การเมืองนานแค่ไหนถ้าเป็นไปได้ผมก็คงอยากอยู่กับมันไปทั้งชีวิตอ่ะ
อืม โอเค
เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมสวิชมาตรงนี้แล้วมันคงต้องไปต่อให้ยาวที่สุด
โอเค อ่า อืมอืมอยากบอกอะไรไหมกับคนรุ่นใหม่ที่เขาอาจจะบอกสนใจการเมืองอยากจะเข้ามา
ครับ
เหมือนเราบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะยังไง
อืม จริงๆสนับสนุนครับสนับสนุนมากๆให้คนรุ่นใหม่เข้าสู่การเมืองแล้วก็ผมว่า มุมมองต่องานการเมืองมันเปลี่ยน
อืมฮึ
คือแต่ก่อนเนี่ยคนจะมองการเมืองแบบนึงแหละผมไม่อยากพูดถึงแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นพื้นที่ที่คนอยากเข้ามามากขึ้นเพราะคนเริ่มเห็นความเชื่อมโยงระหว่างการทำงานการเมืองกับการแก้ปัญหาจริงๆว่า
อืมฮึ ครับ
เวลาเราเข้ามาตรงนี้เราสามารถสร้างดอกสร้างผลสร้างผลตอบแทนอะไรให้สังคมได้บ้าง
อืมฮึ ครับ
ซึ่งผมว่าก็คนรุ่นใหม่ก็มีความต้องการแล้วก็อยากเข้ามากันเยอะแล้วก็สนับสนุนอย่างมากนะครับและ
อืมฮึ
ผมก็รู้สึกว่าก็อยากให้มองการเมืองเป็นอาชีพอะไม่อยากให้มองการเมืองมันเป็นเกมหรือว่าเป็นแค่งานอดิเรกอะคือมันเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันแล้วก็
อืมอืม แล้วมันสร้างอะไรให้ประเทศชาติได้เยอะเลยเนาะ
แล้วมันสร้างอะไรให้ประเทศได้เยอะจริงๆแล้วก็ต้องการคนคุณภาพจริงๆเหมือนกันในการเข้ามาดังนั้นหากมันมีคนที่เข้ามาเยอะๆแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะมันก็จะช่วยดึงดูดคนเก่งๆคนดีๆเข้ามาในการเมืองอ่ะเราไม่อยากให้การเมืองมันถูกมองเป็นพื้นที่
ครับ ครับ
ที่คนไม่สนใจหรือคนไม่ชอบเหมือนแต่ก่อนอ่ะอยากให้มันเป็นพื้นที่ที่แบบคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันคนเก่งๆเขาต้องมาทำงานการเมืองกันอะไรเงี้ย
อืม คือหัวกะทิคัดมาแล้วแล้วก็เป็นตัวแทนคือฟังแล้วขนลุกอะ
ใช่ใช่
<laughs> จริงๆนะจริงๆนะคุณผู้ชมเอางี้ไหนๆมาพักคุยทั้งทีก็เห็นการติดตามนะประชาชนติดตามการทำงานของสสพี่หนุ่มเนี่ย
ครับ
channel มี
อืม
channel ไหนบ้างช่องทางไหนบ้างเผื่อจะ direct มาฝากเสียงมาหรือว่าอาจจะตามว่าตอนนี้พี่หนุ่มมีนโยบายนู่นนี่นั่นอะไรฝากตรงนี้นิดนึงเชิญฮะพี่หนุ่มฮะ
อืม ครับก็ ฝากพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับคนที่ติดตาม ผมสสชนินทร์ รุ่งธนเกียรตินะครับบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับก็ เป็นสสสมัยแรกเนาะผมทำงานรองโฆษกมาสักพักก็จะมีโอกาสได้พูดและได้สื่อสารหลายๆเรื่องแต่งานในส่วนของตัวเองจริงๆในสภาเนี่ยครับก็จะติดตามได้ในช่องทางส่วนตัวปกติผมจะมีFacebook แล้วก็X หรือว่า Twitter นะครับแล้วก็ IG ส่วนตัวที่สามารถติดตามได้นะครับชนินทร์ รุ่งธนเกียรติก็ search เข้าไปได้เลยแล้วก็จะมีตัว TikTok ที่ทางน้องๆในทีมนะครับเป็นทีม support คอยลงคลิปคอยถ่ายให้อะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยอีกช่องทางหนึ่งดังนั้นก็4ช่องทางครับ Facebook Twitter TikTok แล้วก็ IG ก็มีอะไรสามารถเข้าไปดูในตรงนั้นแล้วก็หากจะสื่อสารติดต่อกันก็ DM มาในช่องทางต่างๆได้หมดเลยครับ
ครับทีมที่มานี่อันนี้ชุดเล็กชุดใหญ่ฮะทีมฮะ
มีเท่านี้แหละครับไม่มีเล็กไม่มีใหญ่ก็ชุดนี้ไปทุกที่ครับ
โอ้ นี่คือทั้งทีมแล้ว
ทั้ง
โอ้สุด
ทีมมีเท่านี้แหละครับ
แต่สุดยอดมากนะเห็นการทำงานและหลังบ้านนะคุณผู้ชมอ่ะตรงนี้นะครับอยากบอกอะไรคุณผู้ชมสื่อรัฐสภาเพื่อประชาชนนะครับเพราะว่าเราก็ใช้เราจะเห็นพี่หนุ่มมาร่วมรายการให้เกียรติกับเราตลอดคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรายการเปลี่ยนมุมคิดรายการอื่นๆอะไรเงี้ย
อืม
ติดตามนิดนึงฝากขายของให้กับทางสื่อสภานิดนึงครับพี่หนุ่มครับ
ครับ ครับก็จริงๆก็ รู้สึกว่า ประทับใจการทำงานของทีวีรัฐสภาแล้วก็สื่อรัฐสภานะครับเพราะว่า
ขอบคุณมากครับ
เห็นการปรับตัวอยู่ตลอดแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการพยายามจะผลิตรายการใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็พยายามจะให้ความร่วมมือให้มากที่สุดก็คือผมก็คุยกับเพื่อนๆสสหลายๆคนพยายามจะแบบ เอาตัวเองออกมาพูดคุยในช่องทางเหล่านี้เพราะเราก็รู้สึกว่านอกเหนือจากช่องทางของเราเองอ่ะพื้นที่เหล่านี้เองอ่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่ช่วยนำเสนอการทำงานของสภาของเราออกไปข้างนอกหรือนำเสนอตัวตนของพวกเราออกไปข้างนอกแล้วเราก็คาดหวังว่าหากสังคมหากประชาชนรับรู้รับทราบมากขึ้นว่าเฮ้ยสภาเขาทำอะไรกันหรือว่าสสเหล่านี้เขามี character ยังไงเป็นตัวตนยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
มันน่าจะช่วยส่งเสริมให้การเมืองในประเทศไทยของเรามันไปอีกขั้นหนึ่งหรือว่าได้รับการยอมรับมากขึ้น
โอ้
ก็ ยินดีมากๆครับที่ได้รับเชิญตามรายการต่างๆแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่เป็นหนึ่งในกระบอกเสียงในการช่วยสื่อสารการทำงานของพวกเราครับ
ครับ ครับโอ้วันนี้อบอุ่นนะคุณผู้ชมเราจะเห็นบรรยากาศเห็นไหมอย่างที่ผมบอกแล้วว่าติดตามพักคุยนอกจาก character ของสสแต่ละคนแต่ละท่านในสภาเราจะได้รู้ว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตหรือว่าความคิด ของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับเพราะว่านี่คือตัวแทนของประชาชนวันนี้พักคุยต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับมา
ครับ
พักคุยแล้วก็มาพูดคุยกันเปิดอีกมุมมองหนึ่งของตัวตนนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะติดตามรายการพักคุยได้นะครับทุกวันอาทิตย์ช่วง 11 โมงเช้านะผ่านทางหน้าจอช่อง 10 TPTV โทรทัศน์รัฐสภาแล้วก็ทางออนไลน์นะครับแฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภารวมทั้งย้อนหลังเรามี EP ต่างๆนะครับสสคนไหนสวคนไหนที่เราไปนั่งทอล์กนั่งคุยกันเหมือนกับพี่หนุ่มแบบนี้เนี่ยก็ติดตามย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube TP Channel วันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มอีกครั้งนะครับขอบคุณทีมงานพี่หนุ่มด้วยนะขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันเหมือนเดิมวันนี้ผมต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นทีมงานทุกคนและพี่หนุ่มลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Say hey to the world, babe. Say yes to the world, babe. You get what you want and more. Your middle name.